ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ขอพามาชม สวนไร่อ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ ที่สวนปลูกไว้ ประมาณ3ไร่กว่านะครับ ปีที่แล้วนะครับ ประมาณเดือนมีนาเมษายนนะครับ ก็พร้อมหีบพร้อมตัดได้เลยนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี50นะครับ อายุได้แล้วนะครับครับรสหอมหวานนะครับ อายุแก่ได้แล้วนะครับครับ ปลูกไว้เยอะมากนะครับครับ ครับ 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 ลำครับ เก๋นะครับพร้อมหีบได้เลยแล้วนะครับครับ ครับ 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 ท่านไหนที่สนใจนะครับอยาก เอาอ้อยไปหีบนะครับ หีบน้ำขายนะครับ ก็มาที่สวนได้เลยนะครับ กิโลละ3 บาทนะครับนะครับ อะไรมีตานะครับครับ เนื่องจากไม่มีคนตัดนะครับ ก็ มาตัดเอาเองเลยนะครับกิโลละ3 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าได้สวนจ้างให้ก็กิโลละ5 บาทนะครับ หรืออะไรก็มา คุยกันได้นะครับตกลงราคากันได้นะครับที่ไร่ประณิตาบ้านหนองเดิดตำบลช้างมิ่ง อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ เบอร์โทรก็ 0898419155 นะครับ ไร่ประณิตานะครับ เยอะนะครับอ้อยนะครับพร้อมนะครับ อายุได้แล้วนะครับ หอมหวานนะครับ สุพรรณบุรี50นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็วันที่ 20 เมษายน 2565 นะครับ ครับ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี50นะครับไร่ประณิตานะครับ เยอะนะครับ ถ้าเอาเป็นตันนะครับ ก็ลดราคาได้นะครับ ทีมงานมาตัดเอาเองเลยนะครับครับ สุพรรณบุรี50นะครับ ถ้าเป็นตันก็ได้ราคาลงไปอีกต่อรองราคาได้นะครับ เยอะนะครับ ไร่อ้อยนะครับ อายุอ้อยได้อายุแล้วน้ำเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เหลืองนะครับ สวยนะครับ น้ำอ้อยนะครับ นะครับ กิโลละ3 บาทนะครับ เบอร์โทรที่สวนอีกครั้งหนึ่งครับ 0898419115 นะครับ ไร่ประณิตานะครับขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ